สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าหนึ่งมาพร้อมกับเมนูเครื่องดื่มอีกแล้วค่ะ ใครอยากดูคลิปสั้นๆไม่มีเสียงบรรยาย คลิกลิงก์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ นำผงวุ้นมาหนึ่งช้อนชาครึ่ง ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ คลิปนี้ป้าใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำสะอาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นมสด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คลิปนี้ป้าใช้ของเมจิตัวนี้ค่ะ แต่นมแบบกล่องก็ทำได้ นมแบบขวดทำได้ นมโรงเรียนก็ทำได้นะคะ ตั้งพักทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อน คนส่วนผสมตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดเบาๆ และผงวุ้นละลายหมด จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป แปดสิบห้า กรัม หรือ เจ็ด ช้อนโต๊ะ จุดนี้สำคัญนะคะ ผงวุ้นต้องละลายหมด ส่วนผสมต้องเดือดก่อนถึงเติมน้ำตาล ถ้าเกิดว่ารีบเติมน้ำตาลลงไปก่อนเนี่ย เหมือนกับว่าน้ำตาลมันจะไปรัดตัวส่วนผสมอะค่ะ ทำให้ผงวุ้นไม่ละลาย แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อผงวุ้นไม่ละลายปัญหาที่ตามมาก็คือวุ้นจะไม่เซ็ตตัวแข็งนะคะ เมื่อเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด และส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ในการทำวุ้นส่วนนี้ต้องระวังค่ะ เพราะว่าเมื่อนมได้รับความร้อนสูงเนี่ยนะคะ มันอาจจะเกิดแบบว่าการเดือดฟู่ขึ้นมาล้นหม้อได้ระวังให้ดีเด้อ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดเตาเลยค่ะ ถ้าต้องการทำให้เป็นสีต่างๆ ก็หยดสีผสมอาหารลงไปตามชอบเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน จริงๆไม่ต้องผสมสีก็ได้นะคะ ใช้เป็นสีขาวล้วนก็สวยดีค่ะ ในการผสมสีต้องบอกไว้เลยนะคะว่ายิ่งทำหลายสีมากเท่าไหร่ในหนึ่งสูตรเนี่ย ปริมาณวุ้นที่จะได้เอาไว้ใส่ในขวดมันจะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะมีตัววุ้นนะคะที่แห้งติดภาชนะที่ใช้แบ่งวุ้น นำวุ้นที่ได้เทลงขวดนะคะ ใช้วุ้นประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ กรัมต่อขวด คือมันขึ้นอยู่กับว่าวุ้นเราอะค่ะไปติดขอบภาชนะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ป้าแนะนำว่าให้ลองใส่ที่ ห้าสิบ กรัมต่อขวดก่อน ถ้าวุ้นเหลือค่อยเทใส่ลงในขวดเพิ่มนะจ๊ะ เครื่องชั่งซื้อที่ไหนเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ค่ะ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ รุ่นนี้เนี่ยราคาไม่แพง สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง ตอนเทวุ้นลงขวดพยายามอย่าให้วุ้นนะคะ ไปติดอยู่ที่ขอบขวดแบบนี้ค่ะ มันจะออกมาไม่สวย หลังจากกรอกวุ้นลงขวดเรียบร้อยแล้ว นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง ถ้าไม่อยากแช่เย็นจะตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจนกระทั่งเซ็ตตัวก็ได้นะคะ ระหว่างรอวุ้นเซ็ตตัวเรามาทำในส่วนของเครื่องดื่มกันค่ะ ใช้นมสด หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร หรือ หนึ่งลิตรครึ่ง ถ้าอยากจะชั่งน้ำหนักก็ชั่งมา หนึ่งพันห้าร้อย กรัมได้ค่ะ มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสำหรับเมนูนี้โอเคอยู่ค่ะ จากนั้นเติมนมข้นหวานลงไป หนึ่งร้อย กรัม หรือว่า ห้า ช้อนโต๊ะ ชอบหวานมากกว่านี้เติมเพิ่มได้ เลือกใช้หม้อใหญ่หน่อยก็ดีนะคะ ของบ้านป้าเนี่ยมันมีแต่หม้อไซส์ประมาณนี้ค่ะ ขออภัยมันจะดูล้นๆสักนิดนึงนะ น้ำแดงเฮลบลูบอยค่ะ สองร้อย กรัม หรือ สิบ ช้อนโต๊ะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อยากใช้น้ำหวานแบบอื่น อยากใช้น้ำหวานยี่ห้ออื่นทำได้จ้ะ แต่ว่าต้องปรับสูตรปรับรสชาติเอาเองนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายค่ะ นมข้นจืด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้แบบกระป๋องก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบกล่องเหมือนป้าก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน เทน้ำใส่กระทะที่มีขนาดใหญ่กว่าหม้อที่เราใส่นมนะคะ แล้วตั้งไฟต้มจนกระทั่งน้ำเดือด จากนั้นนำหม้อที่มีส่วนผสมของนมที่เราผสมเตรียมไว้วางลงไปค่ะ ทำการต้มค่ะ ด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อน หรือไฟกลางก็ได้นะคะ แล้วคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมของนมเนี่ยร้อน สังเกตดูค่ะว่าที่ผิวหน้าของตัวส่วนผสมนมอะนะคะ มันจะมีเป็นไอไอลอยขึ้นมาค่ะ ป้าหนูอยากเอานมตั้งบนไฟโดยตรงเลยได้ไหม ไม่อยากจะมาตั้งในน้ำร้อนแบบนี้มันช้า ก็ต้องระวังนะคะ มันจะไหม้ แล้วมันก็อาจจะฟู่ล้นออกมาค่ะ เมื่อส่วนผสมของนมร้อนได้ที่มีไอขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นนำหม้อที่ใส่นมที่ต้มแล้วเนี่ยนะคะ วางลงบนอ่างน้ำแข็งแล้วตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทค่ะ รอจนกระทั่งเย็นสนิทนะคะ ถึงนำไปกรอกบรรจุลงขวดที่มีวุ้นที่เซ็ตตัวแข็งแล้ว เพราะว่าถ้านมยังร้อนอยู่เมื่อลงไปเจอวุ้น วุ้นมันจะละลายนะจ๊ะ เมื่อนมเย็นสนิทค่ะ เราอาจจะเจอว่ามีเหมือนเป็นไข่ๆลอยอยู่ที่ด้านบนของผิวนมนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ช้อนทิ้งได้ คือจริงๆมันก็กินได้ละค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่สวย แล้วก็นำนมนะคะที่เย็นสนิทเรียบร้อยแล้วเนี่ย เทลงไปใส่ขวดได้เลยค่ะ ขวดที่ป้าใช้ในคลิปนี้นะคะ เป็นขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ อยากได้เหมือนป้า เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ แต่ว่าจริงๆแล้วใช้ขวดแบบอื่นก็ได้นะคะ ในการเทลงขวดไม่ต้องเติมให้เต็มขวดนะคะ มันจะอยู่ประมาณคอขวดนะคะ อยากใช้ขวดไซส์อื่นก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าจะทำได้กี่ขวดอันนี้ต้องไปดูกันเองเด้อ บางคนใส่วุ้นในขวดน้อย อันนี้เนี่ยก็ต้องเพิ่มปริมาณของเครื่องดื่มลงไปนะคะ ยังไงต้องทดลองทำแล้วปรับด้วยตัวเองอีกทีค่ะ เพราะแรกๆป้าทำอะนะคะ วุ้นมันไปติดที่ขอบหม้อขอบภาชนะซะเยอะ ทำให้เครื่องดื่มเมื่อเทลงไปมันอาจจะดูไม่ค่อยเต็มขวดนะคะ ตรงนี้ก็ปรับเอานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เติมเครื่องดื่มเต็มจนล้นนะคะ เพราะว่าตอนดื่มเนี่ยเราต้องใช้หลอดอันใหญ่อะค่ะ จิ้มลงไปแล้วคน ถ้าเกิดว่าเครื่องดื่มเยอะเกินไป มันอาจจะล้นได้ค่ะ ตอนที่คนนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครมีเวลาว่างมากไม่รีบนะคะ อาจจะทำเป็นสีสลับสีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือเทวุ้นสีแรกลงไปก่อน รอจนเซตตัวถึงเทสีที่สองย้ำลงไปนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันจะมีวุ้นไปติดที่ขอบภาชนะค่อนข้างเยอะค่ะ ปริมาณวุ้นที่เทลงขวดได้ก็อาจจะน้อยลง ในช่วงที่รอวุ้นสีแรกชั้นแรกเซตตัวนะคะ วุ้นส่วนที่รอเทค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแข็งตัว ให้นำวุ้นอันนั้นนะคะ ไปวางบนน้ำร้อนค่ะ แล้วก็หมั่นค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 ่ะ จากนั้นเมื่อวุ้นสีแรกเซตตัวแล้ว ก็เอาวุ้นส่วนนี้เทเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ มันก็จะได้เป็น layer สองสีแบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นปิดฝาขวดให้สนิทนะคะ เมื่อปิดลงไปแล้วเนี่ยกดฝาค่ะ แล้วหมุนให้มันดังคลิก มันถึงจะแน่นนะจ๊ะ แล้วก็หาสติกเกอร์ที่กันน้ำได้มาแปะที่ขวดค่ะ แบบที่ป้าใช้อยู่นี้ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันไม่กันน้ำ จากนั้นนำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เก็บไว้ได้ประมาณ สาม วัน อาจจะนานกว่านั้นค่ะ แต่ป้าไม่เคยทดลองขออภัย ในเรื่องของระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บรักษานะคะ ว่ามันเก็บได้กี่วัน จริงๆแล้วอยากให้ทดลองด้วยตัวเองอีกทีทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าอะไร ตู้เย็นบางบ้านเปิดเข้าเปิดออกบ่อยค่ะ บางบ้านโอ้โหใส่ของจนแบบแน่นเอียดเต็มตู้เย็น การกระจายตัวของความเย็นไม่ดีพอ พวกนี้นะคะส่งผลต่อการเก็บรักษาทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นทดลองด้วยตัวเองอีกทีนะจ๊ะ เวลากินค่ะ เปิดขวด เอาหลอดแบบหลอดชานมไข่มุก จิ้มลงไปได้เลยค่ะ อาจจะจิ้มจิ้มจิ้มคนคนคนให้วุ้นด้านล่างมันแตกตัว แล้วก็ดูดปื๊ดดูดปื๊ดได้เลย บางคนก็ว่าดื่มแบบนี้หวานกำลังดีแล้ว บางคนบอกว่าหวานไป ถ้าหวานไปจะเทออกมาใส่น้ำแข็งแล้วค่อยดื่มก็ได้ค่ะ ก็เทเทเคาะเคาะวุ้นออกมาให้หมดเองแล้วกันนะ บางคนนะคะ ชอบหวานมากชอบหวานน้อย ยังไงตรงนี้เนี่ยปรับกันเองอีกทีนะคะ ชอบหวานมากขึ้นเติมนมข้นหวานเติมน้ำแดงเพิ่ม ชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ลดนมข้นหวานลดน้ำแดงเพิ่มนมข้นจืดเพิ่มนมจืดอะไรก็ว่าไปค่ะ ปรับเอาเองได้เลย ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับเครื่องดื่มแบบนี้ สิบ ขวดค่ะ ขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แบบป้านะจ๊ะ ใครใช้ขวดแบบอื่นขนาดอื่นคิดและคำนวณต้นทุนเองอีกทีเนอะ ผงวุ้น หก บาท น้ำ หนึ่ง บาท นม สิบหก บาท หก สตางค์ น้ำตาลทราย สอง บาท สิบสาม สตางค์ สีผสมอาหารกะเอาว่าสัก หนึ่ง บาท ส่วนนี้คือส่วนของวุ้นหรือพุดดิ้งที่อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วแต่จะเรียก นมข้นหวาน ห้า บาท น้ำแดงเฮลบูบอย สิบ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ นมข้นจืด แปด บาท แปดสิบสอง สตางค์ นมสด หกสิบแปด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ อันนี้เป็นส่วนของนมชมพูนะคะ ขวดและฝาขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สิบ ชุดแบบที่ป้าใช้ในคลิปนี้นะคะ ยี่สิบสองบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ ป้าซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ สามร้อยสี่สิบสาม บาท ราคานี้รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ใครอยากได้ขวดแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับเครื่องดื่มแบบนี้ สิบ ขวด หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทหกสิบแปดสตางค์ ดูจากรูปให้ดีนะคะ นมไม่ได้เติมเต็มขวดนะคะ แค่ประมาณคอขวดเท่านั้นเอง ต้นทุนเมื่อสักครู่ที่คิดให้คือสำหรับ สิบ ขวด ดังนั้นเมื่อนำต้นทุนมาหารด้วย สิบ นะคะ จะได้ว่าต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดอยู่ที่ สิบสี่บาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ต้นทุนที่คิดให้คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่าหลอด ค่าถุง ค่าสติกเกอร์ ค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่านู่นนี่นั่นนะจ๊ะ ราคาขายขายกี่บาทดีป้า ถ้าเป็นป้านะคะ ป้าจะขาย สามสิบถึงสามสิบห้า บาทค่ะ โหป้าขายแพงจัง อยากขายถูกกว่านี้จัดการเอาเองได้เลยนะคะ ถ้าคิดว่ากำไรคุ้มค่าเหนื่อย เพราะว่าเวลาเราเอาไปขายอะค่ะ บางคนอาจจะต้องซื้อน้ำแข็งมาโปะเพื่อแช่ตัวนมไว้ในน้ำแข็งระหว่างขายด้วย ต้นทุนตรงนั้นก็อย่าลืมคิด อีกอย่างสูตรนี้จะเห็นว่าในตัวเครื่องดื่มอะค่ะ เราใช้เป็นนมล้วนๆเลย ไม่มีการเติมน้ำเปล่าลงไปเจือจาง แล้วใช้นมข้นหวานด้วยไม่ได้ใช้น้ำตาลทราย เพราะว่าป้าต้องการรสชาติที่ละมุนนะคะ ไม่หวานแหลม ถ้าใช้น้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมกว่านี้ค่ะ ก็ถ้าอยากลดต้นทุนปรับสูตรเอาเองได้เลยค่ะ เพิ่มน้ำเข้าไป ใช้น้ำตาลทรายแทนนมข้นหวานอะไรก็ว่าไปนะคะ ต้องปรับสูตรกันเอาเอง แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ